อันนี้ใช้เบนซินใช่ไหม เดี๋ยวดูในถังมอเตอร์ไซค์พี่มีเยอะดูดออกหมด ได้ใส่เติมได้ใช้งาน
คนไปคนเกิดนะเข้าไปกระดาษ
อืมเอาคนไปขึ้นก่อน ดีกว่า
เดี๋ยวสันติไปขึ้นที่โคกเลย
อ่า
มีลายของมันด้วยนะ
อืม มันมี
ดูเสา
มันมีเสามีเนี่ย
เสาต้นนี้ต้นแรก
แม่ดีนะยัง
เนี่ยอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ยัง
เนี่ยสีแล้ว
นานนานนาน ไม่ได้ ลายนี้ไม่ได้
ติดเสา
แล้วมันไฟเบอร์ด้วย
แม่งดำปิดเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ย เห็นหัวเสา เฮ้ยต้องเอาอะไรมานะมัดให้มันลอยไว้อะจะได้เห็นขวดน้ำก็ได้มัดให้มันลอยไว้ได้เห็น
เดี๋ยวผมชิ่งก่อน
เดี๋ยวเราเตะนี่ขึ้นไปด้วย
ได้
เนี่ยของแกวออยู่ในนี้นะเดี๋ยวพี่จะไปวออีกตัว
โอเคโอเค